Three, two, one.
เมื่อเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ความประทับใจแรกนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ฟึบฟึบฉันต้องสร้างภาพจำว่าฉันแข็งแกร่งในสมองของพวกเขา ตูม พึบพึบฮึเคียเคียเพื่อหลีกเลี่ยงฝูงแมงหวี่แมงเม่าน่ารำคาญ ฉันต้องแสดงให้พวกนั้นเห็นว่าตอนนี้ที่นี่ฉันแข็งแกร่งแค่ไหน และสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันจะต้องเป็นเป้าหมายที่หล่อนสนใจ คิกคิกนั้นเรียกว่าศักยภาพ เคียกเคียกเคียกฟึบฟึบฟิงโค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 ตรโหด เห็นหรือเปล่า เขาเป็นใครกันนะ อย่างกับเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษหรืออะไรพวกนั้นเลย แบ็กไซด์งั้นเหรอ ชื่อเล่นก็อย่างเจ๋งเลย ก็กอบลิน ตึกตึก พวกมันกากสุดในเกมแล้วหรือเปล่านะ พวกมันอาจจะจัดการมันได้ก็ได้ ต่อให้พวกเราจะไม่ใช่แบ็กไซด์ก็เถอะ พอเราเข้าไปสู้ด้วยแล้ว ฉันขอพนันไว้เลยว่าพวกมันก็งั้นๆ ฟึบ ชิง ตุก ฮึยาอาโอ้ย ช่วยด้วย พวกมันลุมเข้ามากันอีกแล้ว โอ้ย เชื่อ ชุบชุบชิงเชื่อเชื่อขุมนรก พอมาถึงจุดนี้จะไม่มีใครประมาทเกมกันอีกแล้ว ตอนนี้มีเพียงความคิดเดียวอยู่ในสมองของทุกคน นั่นคือการเอาตัวรอด ฮะฮะ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดและครอบงำความคิดของพวกเขา และพวกเขาจะเอาแต่วิ่งไปมาอย่างสเปะสปะ ในครั้งแรกฉันก็ทำผิด พลาดโง่ๆอย่างนั้นเหมือนกัน ชิง หลังจากตายไปถึง2ครั้ง ฉันก็ตระหนักได้ว่า ตึกตึก ไม่มีทางที่จะหนีจากมิตินี้ได้เลย ปัก โอ๊ย คราวนี้อะไรอีกล่ะ หืม แถม ไม่มีทางที่คนในยุคปัจจุบัน ที่ไม่เคยล่าแม้แต่สัตว์เล็กๆมาก่อน จะสามารถฆ่ากอบลินได้ เฮือก แต่เพื่อที่จะเอาตัวรอดในเกมนี้ หืม คิกคิก เขี้ย อาก พวกเขาจะต้องข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ เฮือ ช่วยด้วย โอ้ย คิกคิก คิกคิก โฮโฮโฮ การต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับกอบลินนี้มันสนุกจริงๆ พวกมันอาจจะ ตัวเท่าเด็ก แต่จะปล่อยให้เข้ามารุม ถึงไม่ได้หรอกนะ โฮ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  โดยเฉพาะพวกที่ถือมีดเอาไว้อยู่ แต่ ฮึฮึ ฟึบชิงชิง เจ้านั่นมันยังไงกัน ติง แบ็กไซด์ ความคืบหน้าภารกิจ กอบลินที่ถูกสังหาร 70/100 แบ็กไซด์ ไอ้ระบบห่วยแตก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะซ่อนข้อมูลผู้เล่นทั้งหมดยกเว้นความคืบหน้าภารกิจ หืย ยังไงก็ตาม แม้การแนะนำเจ้าพวกคนเหล่านั้นจะทำลายความภาคภูมิใจอันมีเกียรติของข้า <laughs> ก็มีบางคนที่แปลกจนน่าสนใจ ที่จะนั่งดู ชิง คุณได้สังหารกอบลิน EXP บวก 4% ทองบวก 10% เลเวลของคุณได้เพิ่มขึ้น ความคืบหน้าภารกิจ กอบลินที่ถูกสังหาร 75/100 เงื่อนไขในการทำภารกิจ สำเร็จ สังหารกอบลิน 25 ชึบ ตึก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 ขี้เคียกขี้เคียก ฟึบ ฟึบ ฟึบฟึบ ตึบตึงตึง ฮึ คิคิ คิเคียก ชึบตูม หืม ถอยออกมาดีกว่า ว่าไหม คิคิคิเคียก คงจะได้พักหายใจสักหน่อย Status Window Status Window ชื่อ เลียวมิน ชื่อเล่นบัคไซ rank ผู้เริ่มต้น เลเวล 4 คลาสไม่มี ค่าสถานะ ความแข็งแกร่งบวก 3 ความฉลาดบวก 3 ความคล่องแคล่วตัวบวก 3 โชคบวก 3 แต้มค่าสถานะ 6 skill rune skill เพิ่มเติม ฉันก้าวไปถึงระดับ 4 แล้ว คุณได้รับแต้มค่าสถานะ 2 แต้ม เมื่อคุณ level up ใช้แต้มทั้งหมดกับความคล่องตัว ความคล่องตัวบวก 3 ความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้นไม่เพียงแต่เพิ่มอัตราการหลบหลีก แต่ยังสามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหว และการโจมตีเพิ่มขึ้นได้ด้วย ความคล่องตัวบวก 9 ในตอนเริ่มต้นไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความคล่องตัวอีกแล้ว ทำภารกิจได้ขนาดนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้นางฟ้าสนใจได้แล้ว งั้นจะจบมันยังไงดีนะ ชึบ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  ชึก อื้อ ขี้เกียจ ไม่เข้ามากันเหรอ ขี้เกียจ กึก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  น้อย เฮ้อ ถ้าไม่เข้ามา ฟึบ จึบตึก ตึกตึก เดี๋ยวฉันเข้าไปเอง คิคิ ขี้ ชิง ชิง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  EXP บวก 4 ทองบวก 10 เลเวลของคุณได้เพิ่มขึ้น ความคืบหน้าภารกิจกอบลินที่ถูกสังหาร100/100คุณทำภารกิจรอบแรกได้สำเร็จ ติง รอบแรกมันหมูหมู และแน่นอนว่าที่ฉันจัดการพวกกอบลินแบบบ้าระห่ำขนาดนี้ ก็เพื่อดึงดูดความสนใจของนางฟ้าแต่ ยินดีด้วยคุณได้ขึ้นสู่แรงหนึ่ง จากการทำภารกิจในโซนที่กำหนดได้สำเร็จ ยินดีด้วยคุณได้ขึ้นแรงหนึ่ง จากการทำภารกิจในโซนทั้งหมด รอบที่1โซนทั้งหมดแบ็กซ้าย 10 นาที 21 วิ โซนที่กำหนด แบ็กซ้าย ฉันก็ทำเพื่อขึ้นแรงหนึ่งด้วย ยิ่งทำภารกิจแต่ละรอบสำเร็จเร็วมากแค่ไหน ก็ยิ่งได้รับรางวัลที่ยอดเยี่ยมมากเท่านั้น เพราะรางวัลจะไล่ลงตามลำดับจนถึงลำดับที่3รางวัลที่ได้จากการขึ้นสู่แรงหนึ่งในโซนที่กำหนดคือ คูปองเลือกอาวุธหายากระดับต่ำที่สุด รางวัลจะแบ่งตามโซนที่กำหนดกับโซนทั้งหมด และสำหรับการได้แรงหนึ่งในโซนทั้งหมด รางวัลในการได้แรงหนึ่งจากโซนทั้งหมดคือกล่องรางวัลพิเศษ แน่นอนว่าฉันจะสามารถได้รางวัลที่ดีกว่าคนอื่นๆ อันดับแรกตัวเลือกอาวุธสำหรับรางวัลของโซนที่กำหนด ติง คุณสามารถเลือกอาวุธได้1ชิ้นจากอาวุธหายากต่อไปนี้ รางวัล โปรดเลือกรางวัลที่คุณต้องการ ดาบยาว บูเอส กิจหอกซัด ถึงจะน่าอายแต่ต้องขอบคุณที่มีมันมาตั้งแต่แรก ได้รับกิจประเภทอาวุธพลังโจมตี 5 เอฟเฟกต์ความคล่องแคล่วตัวบวก1ความทนทาน 150/150 ข้อจำกัดในการใช้งาน เลเวลเริ่มต้นขึ้นไป คำอธิบายกิจที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้น ได้เวลาทิ้งมันแล้ว เดี๋ยวค่อยเปิดกล่องรางวัลพิเศษของโซนทั้งหมดทีหลัง Status Window เออ พอมาคิดดูแล้ว มีฉายาที่ฉันได้มาก่อนหน้านี้ด้วยนี่นา ชื่อ ริวมิน ชื่อเล่นแบ็กไซด์ แรงค์มือใหม่ เลเวล 4 คลาสไม่มี ฉายาผู้หวนคืนเฮือกสุดท้ายซ่อนอยู่ ค่าสถานะ ความแข็งแกร่งบวก ความฉลาดบวก ความคล่องแคล่วบวก 99 ครั้งก่อนไม่เคยเห็นเลย ใช้งาน คุณได้ใช้ชิ้นส่วนรูนแบบสุ่ม ขอแสดงความยินดี ได้รับรูนหวนคืน รูนที่ได้รับจะฝังอยู่ในร่างกายของผู้เล่น ตรวจพบชิ้นของรูนนี้ในจิตวิญญาณของผู้เล่น การฝังรูนล้มเหลวเนื่องจากลักษณะของรูน ผลออกมาค่อนข้างชัดเจน สุดท้ายแล้วการฝังรูนใหม่ก็หมายความว่าฉันสามารถย้อนกลับไปได้ไม่จำกัด เศษเสี้ยวของรูนที่ตรวจพบในจิตวิญญาณของคุณได้ยืนยันว่านี่คือการย้อนคืนครั้งที่100ของคุณ ได้รับฉายาผู้หวนคืนเฮือกสุดท้าย อะไรกัน ในเกมนี้ฉายาเป็นคอนเซปต์ที่เหนือกว่ารูน ฉายาผู้หวนคืนเฮือกสุดท้าย เงื่อนไขที่จะได้รับรูนหวนคืนอันที่100 เอฟเฟกต์เมื่อตายคุณจะอยู่ในร่างจิตวิญญาณได้1นาที คุณสามารถฟื้นคืนชีพได้ทุกเวลาที่ต้องการ พร้อมกับฟื้นฟูร่างกายทั้งหมดของคุณ เนื่องจากเป็นความสามารถแบบใช้ครั้งเดียว ฉายาจะหายไปหลังจากการฟื้นคืนชีพ และด้วยเหตุนี้ ยิ่งพวกมันได้รับยากมากเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น การฟื้นคืนชีพจะมีอยู่ในสกิลของนักบวชเท่านั้น และถึงอย่างนั้นก็จะฟื้นฟูร่างกายของคุณได้มากเพียง 30% ก็หมายความว่านี่ฟื้นฟูได้ทั้งหมดเลยงั้นเหรอ หืม ดีนี่